โอ้ย ใหม่กิ๊บผู้ชม นี่ เป็นไงบ้าง LiuGong 160 CL โอ้10 ล้อขึ้นไหวไหมเนี่ย ต้อนรับฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินคอมมิวนิต พามาดูเครื่องจักรครับเพิ่งมาส่งมอบกันเลย วันนี้แบรนด์LiuGongครับค่อนข้างที่หลากหลายฮะ ในบริษัทเขาจัดจำหน่ายบ้านเราก็จะเป็นบริษัท ยนตการ หมายความคล่องตัวฮะกันนี้สู้ลมสู้โคลนได้ไหม มาดูกันครับรถ น้ำหนักประมาณราว106 16 17 ตันฮะผู้ชม เพียวๆมาเลยโอ้ยเต็มใบฮะงานนี้ไม่มีกัก อุบะ สุดจัดเลย เอ้า แม่หัวหน้าขับเองฮะคันนี้175 แรงม้าครับ เครื่องยนต์เวชชัยฮะในระบบ common rail เทอร์โบ โอ้ย กินเต็มใบฮะโหดแท้หัวหน้า สุดอะ มา มีต้านไหม โอ้ ดูลักษณะดินมันม้วนผู้ชมเป็นแผ่นมาเลย โอ้ ถ้าอย่างนี้สบายเลย รถไถบอกลารถไถได้เลยฮะเนี่ย โอ้ใบมีดคันนี้ยาวฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีก สักรอบ ปรับองศาด้วยครับใบมีด เกิดมาเพื่อดันอยู่แล้วครับบูลโดเซอร์ครับ แทรกเตอร์จอมพลัง โอ้ ไม่มีปราณีเลยครับผู้ชม อัดมาเต็มใบแบบนี้ แรงดีสุดๆ โอ้ย โหดอ่ะ โหดเกิน แรง torque อยู่ที่830 นิวตันเมตรนะฮะ พลังเฟืองคุณผู้ชม16 17 ตันนี่ดันสบายๆครับน้ำหนักตัวเขา มีแอร์เย็นฉ่ำ โอ้แรงดีครับ ถ้าแบบนี้น่าซื้อเลย ราคาที่แจ้งจัดจำหน่ายครับ3 ล้านต้นๆไม่ข้าม3 ล้านกลางแน่นอน ยังโหดยังโหด มา ขอดูเป็นบุญตาอีกสักมีดหนึ่ง ลงมีดฝั่งไหน ฝั่งนี้แหละครับมาแล้ว พอเจอดินแห้งครับ ต้องเอาดินแห้งลูบหน้าไปด้วย เจอดินเปียกดันอย่างเดียวเลย จำแบรนด์นี้ไว้ให้ดีครับน่ากลัวอยู่เหมือนกัน บูเซอร์ราคา3 ล้านต้นๆนะ ผลิตที่จีนครับ แรงสุด แต่ว่าความแรงนี่มันไม่มากับคำว่าประหยัดนะ เลือกเอาฮะ อยากได้ประหยัดหรือว่าอยากได้แรง <laughs> คล่องตัวดีเหมือนกัน เห็นไหมบริษัทไม่ต้องจ้างครับ เราก็มารีวิวให้ <laughs> น่าเคลื่อนที่เร็วเหมือนกันนะฮะ3 เกียร์เดินหน้าครับท่านผู้ชม3 เกียร์ถอยหลัง มีเกียร์ torque กับเกียร์ตัดฮะระบบเกียร์เขา ใบมีดกว้าง4 เมตร 50นะ โอ้ยาวเหมือนกันครับ ไปละ รุ่นก่อนที่เราเคยถ่ายครับ จะเป็นตัว 160C อันนี้จะเป็น CL แหมไม่มีควันเลยของใหม่เนี่ย แรง แรงสุด รถไถต้องจอดแล้วครับ นี่ฮะการกลับลำของเขาคล่องตัวครับผู้ชม แม่เหมือนไปเล่นกับโคลนนะ ลองดู เอาจริงไหมเนี่ย เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้ เหมือนไก่ทองครับผู้ชมกำลังแหวกแล้วแหวกทะเล แม่ไม่กลัวจมเลย แท็กตีนเป็ดครับกว้างใหญ่ยาว กว้างกับเมตรละ อ่ะ เรียบร้อยครับในคลิปนี้จอดกันแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ ลาแล้วครับผม สวัสดีครับถ้าเกิดว่าใครสนใจครับก็ลองติดต่อสอบถามไปยังบริษัท ที่จะจำหน่ายในบ้านเรานะฮะนั่นก็คือยนตการครับหลิวกงยนตการ เดี๋ยวเบอร์โทรฮะ ไม่รู้ว่าขึ้นทันหรือเปล่า แม่ผมเดินมาน่วมเลยฮะ โอ้ถ้าเกิดว่าตัวแท็กตีนเป็ดไม่ยาวนี่ มีจมเหมือนกันนะ